Hi, welcome back to our English class again. อ่าวันนี้อยู่กับคุณครูแฟมและอักษร on learn อ่าจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวข้องกับอะไรไปลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวข้องกับ present continuous เนาะทั้งประโยคบอกเล่าประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ แล้วก็เอ่อการตอบคำถามเนาะของประโยคคำถาม เดี๋ยววันนี้แหละครูจะพานักเรียนไปดูกันว่า present continuous เนี่ยมันสามารถใช้ยังไงได้บ้าง และมันมักจะมาคู่กับ tense อะไรเนาะที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยอ่าแต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าเรามีการบ้านกันในข้อที่ เก้า ที่ครูฝากนักเรียนไปทำแล้วเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาเฉลยร่วมกันอ่ะเราลองดูโจทย์ก่อนสิข้อ เก้าเขาบอกว่า write questions ให้นักเรียนเนี่ยนะเขียนคำถาม use the present continuous นะโดยใช้ present continuous เนี่ยเป็นในการเขียนคำถามเนาะ answer them about yourself แล้วก็ให้เขียนคำตอบที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนมา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยอยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยจะทำสิ่งสิ่งนั้น หรือไม่ทำสิ่งสิ่งนั้นอ่ะเราลองดูตัวอย่างข้อแรก you watch T V แล้วก็ now you watch T V now you เนี่ยเราใช้อะไรลูก verb to be อ่ามันมี is มี am มี are ใช่ไหมลูกสมศักดิ์สมศักดิ์บอกว่าผมใช้ are เพราะว่า you เนี่ยเราใช้คู่กับ are เป็น are you watching เหตุผลที่ต้องเอา are มาด้านหน้า เพราะว่าเราต้องการทำให้มันเป็นประโยคคำถาม very good ดีมาก are you watching เห็นไหม watch เราก็เปลี่ยนเป็น watching เพราะว่ามันต้องเป็น verb to be และตามด้วย verb ing very good are you watching T V now? No, I'm not. อ่ะ very good อันนี้คือเขาไม่ได้ดูกับไม่ได้กำลังดูทีวีอยู่ตอนนี้ลูกหนูก็คือ no, I'm not เห็นไหมพอถามเป็น you ก็ต้องตอบเป็น I ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you เราดู number two ลูกหนูข้อที่ สอง your teacher talk แล้วก็ right now your teacher talk right now ครูของคุณเนี่ยกำลังพูดอยู่ใช่ไหมครูของคุณเนี่ยกำลังพูดอยู่ใช่ไหม your teacher เราใช้ is am หรือ are ดีให้ลองเดาอ่าบางคนบอกใช้ are บางคนบอกใช้ am อ่าเชอรี่บอกว่าใช้อะไรนะลูกเชอรี่บอกว่าใช้ is เหตุผลว่าทำไมต้องใช้ is ลูก very good teacher ตัวนี้แค่หนึ่งคนเราเลยใช้ is แต่ถ้า teacher ถ้าอ่าแต่ถ้า teachers เติม s เมื่อไหร่ คือครูหลาย ๆ คนแบบเนี้ยเราจะใช้ are เพราะว่าเป็น plural form หรือว่าพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้คำตอบว่า Is your teacher talking right now? Is your teacher talking right now? ครูของคุณเนี่ยกำลังพูดอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยอ่าถ้าครูกำลังพูดอยู่ก็ yes, he is ถ้าไม่ก็ no he isn't คราวนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่าคุณครูของนักเรียนเพศอะไร แต่ถ้าคุยกับครูแบบเนี้ยก็อาจจะใช้ประโยคนี้ได้เลยเป็น yes he is no he isn't แต่ถ้าสมมติหนูคุยกับคุณครูผู้หญิงอยู่ ก็อาจจะเป็น yes she is หรือว่า no she isn't อ่ะลองดูข้อที่ สาม ลูกหนู your parents parents what does it mean parents อ่าแปลว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะสองคนเขาเลยเติม s มาไง work แล้วก็ now พ่อแม่ของคุณเนี่ยกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า your parents พอเป็นสองคนเราใช้ อ่า very good are your parents working now ถ้าพวกเขากำลังทำงานอยู่ก็ตอบว่า yes they are แต่ถ้าไม่ได้กำลังทำงานอยู่ก็ตอบว่า no they aren't very good aren't ตัวนี้ก็มาจากคำว่า are not โอเค ลองดู number four ข้อที่ สี่ you อ่าเป็นประธานเนาะ have have เป็นกริยา an English lesson เป็นอ่าเป็นแบบสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่เนาะเป็นอาจจะเป็นกรรมของประโยคก็ได้ แล้วก็ now เป็นอ่าเป็น adverb ที่บอกเวลาว่ากำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้ you เราใช้อะไรลูก you เราใช้ are very good อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น are you having an English lesson now ถ้าพวกเรากำลังเรียนอยู่ก็ตอบว่า yes I am yes we are อ่าสมมติ yes we are คือพวกเรากำลังเรียนอยู่ พวกเรานี่หมายถึงใคร ทั้งนักเรียนทั้งครูเลยเนาะกำลังเรียนอยู่ แต่ถ้าบอก yes I am คือเฉพาะตัวครูหรือเฉพาะตัวเราที่เราเป็นคนพูดคนเดียว ถ้าไม่เหรอลูก no I'm not หรือ no we aren't เห็นไหมลูกหนู verb to be มันก็จะผันตามประธานไปอย่างเช่น I ก็จะใช้ am we ก็จะใช้ are เพราะฉะนั้นแล้วทบทวนอีกหนึ่งอย่างว่าเราจะเลือกใช้ verb to be ให้ถูกต้องก็ต้องอยู่ที่ subject หรือว่าประธานของประโยคนั้นด้วย ลองดู number five ข้อที่ ห้า ลูกหนู your friends อ่าเป็นประธาน play ที่แปลว่าเล่นเนาะทำหน้าที่เป็นกริยา football เป็นกรรมแล้วก็ now เป็นตัวบ่งบอกเวลา your friends บอกครูซิวันนี้เพื่อนหนึ่งคนหรือเพื่อนหลายคนอ่าอันนี้คือเพื่อนหลายคนรู้ได้ยังไงลูกว่าหลายคน เพราะมันมี s อยู่ very good ดีมากเพราะเป็นหลายคนเราใช้อะไรเอ่ย เราใช้ are เป็น are your friends playing football now เออ เพื่อนของนักเรียนเนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ถ้าพวกเขาเล่นอยู่ตอบว่า yes they are ถ้าไม่ได้เล่นตอบ no they aren't ถามว่าทำไมต้องใช้ they ลูก เพราะว่า friends มีหลายคนไงเพื่อนหลายคนอาจจะเป็น สองคน สาม คน ห้า คนหรือจะเล่นทั้งทีมเลยลูกหนู สิบเอ็ด คนก็ได้อ่ามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายเลย number six ข้อที่ หก เนาะอ่าหาประธานสิลูกประธานคือคำว่า you Verb คือ wear อ่าแล้วก็คำนามคือ shorts อ่านักเรียนนักเรียนจะสังเกตว่าทำไม short เติม s ไม่ได้แปลว่าสั้นจ้ะแต่มันแปลว่าเออแปลว่ากางเกงขาสั้นจริงๆมีหลากหลายคำมากเลยนะที่อ่าเป็นคำแบบนี้แล้วพอมาเติม s เนี่ยกลายเป็นเครื่องแต่งกายให้เรานะไม่ว่าจะเป็นคำว่า shorts อะไรแบบนี้เนาะคำว่า jeans ที่เราเห็นเนาะแล้วมันจะต้องเติม s คำว่า trousers หน้ากางเกงขายาวที่มันต้องเติม s เสมอ เพราะว่าอะไรเวลาเราใส่กางเกงเนี่ยมันมีสองขาเนาะไม่ได้มีขาเดียว เพราะฉะนั้นจาก short ที่เคยเป็นคำ adjective เนี่ยพอเติม s ปุ๊บก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคำนามมาเป็นกางเกงขาสั้นอ่ะโอเค ประธานคือ you เราใช้อะไรดีลูก เราใช้ are very good เป็น are you wearing shorts now? Are you wearing shorts now? Yes, I am. No, I'm not. เห็นไหมถ้าเราใส่อยู่กางเกงขาสั้นอยู่ก็ตอบว่า yes, I am แต่ถ้าไม่ใส่อ่ะ no, I'm not หรือว่า I am not นั่นเองอ่าโอเค มาเฉลยการบ้านเสร็จแล้ว เราไปเริ่มลุยของวันนี้เพิ่มเติมกันเลยอ่านักเรียนดูหัวข้อสิลูกที่เป็นสีส้ม มันคือ present simple อ่าและ present continuous อ่านักเรียนเนี่ยเรียนสอง tense เนี่ยผ่านไปหมดแล้วนะทั้ง present simple และ present continuous ถามว่านักเรียนพอจำอะไรได้บ้างอ่าบางคนแบบยังพอจำได้เนาะเรามาลื้อฟื้นกันดีกว่าอ่า number ten เขาบอกว่า read the uh, read the rules อ่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านกฎกันในกรอบสีฟ้าๆนี้ Say the examples in your language อ่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านตัวอย่างด้วยให้เป็นภาษาของเราเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาแปลกันว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรแล้วมันจะแตกต่างยังไงระหว่างสองประโยคนี้อ่าลองดูอันแรกก่อน อันแรกเขาบอกว่า we use the present simple for habits or routines. Habits คืออะไรลูกอ่า habit คือลักษณะนิสัยของเราเนาะส่วน routines ก็คือกิจวัตรประจำวันเก่งมาก เช่นครูบอกว่า I watch T V in the evening เช่นครูเนี่ยนะฉันเนี่ยดูทีวีทุกๆเย็นเลยอ่ะอันนี้ดูเป็นอะไรลูกหนู อาจจะดูเป็นแบบนิสัยของเราไปเลยก็ได้นะที่แบบติดดูทีวีหรือเป็น routine ว่าทุกๆเย็นเนี่ยทุกๆวันเย็นฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ฉันจะต้องดูทีวีเนาะอ่า in the evening อ่าในช่วงเย็น หรืออันต่อมาเขาบอกว่า we use the present continuous for actions happening now อ่ามีคำว่า now อยู่ที่แปลว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้ present continuous กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ ตัวอย่างเช่น right now เลยนะครูบอกว่า we are having an English lesson at the moment ตอนนี้พวกเรากำลังเรียนภาษาอังกฤษกันอยู่อ่าเขาบอกว่า have an English lesson ก็คือฉันเรียนภาษาอังกฤษนะพวกเราเนี่ยกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ มีคำว่า at the moment ซึ่งคำว่า at the moment เนี่ยก็มีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่า Now ที่แปลว่าตอนนี้ เห็นไหมได้สังเกตได้ว่าความต่างของมันคือ อันนึงจะพูดถึงลักษณะนิสัย พูดถึงกิจวัตรประจำวัน ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ แต่ทั้งสองตัวเป็นเหตุการณ์ หรือเป็นการบ่งบอกเวลาในปัจจุบันทั้งหมดเลย เพราะมีคำว่า present ทั้งคู่แตกต่างกันที่ตัวหลังเห็นไหม simple คืออะไรก็ได้ที่มันง่ายๆเนาะส่วน continuous ก็มาจากคำว่า continue ที่แปลว่าต่อเนื่องนั่นเอง เริ่มต้นด้วย present simple อ่าเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะ present simple เมื่อกี้เราดูว่ามันคือ habits กับ routines คราวเนี้ยมันสามารถใช้อะไรได้อีก มันสามารถใช้กับ permanent state หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันคงทนถาวรเนาะหรือ facts ที่เป็นความจริงก็ได้ หรือว่า timetables ที่เป็นตารางเวลาที่มันชัดเจนเนาะอ่ะ structure ของมันหรือว่าโครงสร้างของมัน ถ้าใครจำได้นักเรียนจะรู้ว่ามันคือ subject หรือประธานตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเนาะ subject plus verb หนึ่งอ่าซึ่ง verb หนึ่งเนี่ยสามารถเติม s es ได้ขึ้นอยู่ที่ประธาน ถ้าประธานเป็น I you we they เนี่ยเราก็จะไม่ต้องเติม s ให้มัน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ประธานเป็น he she it หรือว่า singular form เนี่ยเราก็จะเติม s ให้ที่คำกริยาคำนั้นอ่ะดู time expressions มีอะไรบ้าง มี every day on Monday always usually often sometimes เฮ้ยคุณคุณมีลูกเหมือนเราเพิ่งจะเรียนกันไปใช่ไหม always usually sometimes always usually often ไม่ค่อยเน้น sometimes never จำได้ไหมลูก เออ ตัวพวกนี้แหละก็เป็น adverb of frequency ที่มักจะใช้และเกิดขึ้นกับ present simple tense อ่ะ คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันนิดนึง นักเรียนจะเห็นคำว่า Monday ตรงนี้นะลูก สมมติวันหนึ่งนักเรียนไปเดินแบบ เดินตามห้างหรือนักเรียนไปเดินอ๋อเห็นถ่าย Facebook ของนักเรียนเนาะหรือดู TikTok แล้วนักเรียนไปเจอคำนี้แบบนี้ลูก Monday ที่เติม s มันไม่ได้แปลว่าหลายวันจันทร์นะลูกหนู เพราะปกติเราจะจำว่าเติม s เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นแบบที่มากกว่าหนึ่งอ่ะ Monday ถ้า one day ปกติแบบนี้คือวันจันทร์หนึ่งวันจันทร์วันจันทร์เดียว แต่ถ้า Monday เติม s ไม่ใช่หลายวันจันทร์แต่มันจะแปลว่าทุกๆจันทร์ ทุกๆจันทร์ เช่นครูบอกว่า I wake up at seven อ่ะ I wake up at seven on Mondays แสดงว่าครูทำไมลูก ทุกๆวันจันทร์เนี่ยครูจะต้องตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้าเองอ่ะแค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่นักเรียนแบบอาจจะสามารถเอากลับไปประยุกต์ใช้ได้อ่ะตัวต่อมาเรามาดูที่ present continuous เนาะ present continuous เนี่ยเราเพิ่งจะเรียนกันไปเลยเขาบอกมันคือ actions happening now เป็นเหตุการณ์เนาะหรือการกระทำที่เกิดขึ้นตอนนี้ เป็นอะไรได้อีก future arrangement future arrangements คืออะไรลูกการนัดหมายในอนาคต บางทีในอนาคตเราอาจจะไม่ได้ใช้ future อย่างเดียว เราอาจจะใช้ present continuous มาใช้ในในการบอกอนาคตได้ ต่อมา temporary situations คืออะไรลูกอ๋อเหตุการณ์ที่มันแบบเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น structure หรือว่าโครงสร้างคืออะไรลูก subject ตามด้วย is am are และตามด้วย verb ing อ่า time expressions มีอะไรบ้าง Now, at the moment, at the present อ่ะตัวพวกนี้เนาะที่แปลว่า ตอนนี้เดี๋ยวนี้นี่เอง นักเรียนบางคนแบบโอ้ยครูผมก็ยังจำไม่ได้หนูก็ยังจำไม่ได้ค่ะ วันนี้ครูมีเพลงมาให้ร้องลูกหนึ่งเพลง เพื่อทบทวนสอง tense นี้เข้าด้วยกัน นักเรียนร้องเพลงลอยกระทงได้ไหมลูก อ่าได้นะไหนวันลอยกระทงร้องไง วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำตะนองเต็มตลิ่ง ใช้ทำนองนี้กับเพลงนี้ได้เลยอ่ะลองดูครูจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบเลยเดี๋ยวเราจะมาฝึกพร้อมกันอีกหนึ่งรอบดูนะลูก Present continuous นั่นคือสิ่งที่กำลังทำ Subject is am are verb ing แปลว่ากำลังทำ Now right now right away the moment at the present แต่ถ้า present simple subject verb หนึ่งเติม s es always usually sometimes often hardly never นั่นคือสิ่งที่บอก routines บอก habit บอกการกระทำพอได้ไหม คิดว่านักเรียนพอได้แล้วแหละเนาะมาเราลองมาร้องไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้ง Are you ready? Yes. Okay. Let's sing a song together. One, two, and three. Present continuous นั่นคือสิ่งที่กำลังทำ Subject is am are verb ing แปลว่ากำลังทำ Now right now right away the moment at the present แต่ the present simple subject verb หนึ่งเติม s es always usually sometimes often hardly never นั่นคือสิ่งที่บอก routines บอก habits บอกการกระทำ Very good อ่ะพอนักเรียนพอลองได้พอเข้าใจ get concept แล้วเราลองมาดูทำโจทย์กันเลยดีกว่าอ่าเรามาดูที่ข้อ สิบเอ็ดเนาะนักเรียนเขาบอกว่าอะไรเอ่ย Put the verbs in brackets into the present simple or the present continuous นักเรียนเลือกใช้ให้ถูกลูกว่าเมื่อไหร่ที่เราจะใช้ present simple และเมื่อไหร่ที่เราจะใช้ present continuous อ่ะลองดูสิ Greetings from Venice นักเรียน Venice อยู่ประเทศอะไรลูกมีใครรู้บ้างอ่าส้มเช้งบอกว่าอยู่ Italy very good ดีมากลูกหนู เขาบอก it's carnival time It's carnival time here หมายความว่าไงลูกอ่ามันเป็นแบบช่วงเวลางานรื่นเริงของเราเนาะ and we dot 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 have a great time. We dot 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 have a great time นักเรียนตรงนี้เราใช้อะไรดี ถ้าแบบเรากำลังอยู่ที่นั่นน่ะลูกนึงนักเรียนเรากำลังอยู่ที่นั่นแสดงว่าตอนนี้เราก็กำลังมีความสุขสิเรายังไม่ได้กลับมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ having ที่เป็น continuous ดีมาก We are having a great time เขาบอก Italians dot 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 celebrate carnival every year in late February in late February แปลว่าอะไรลูก ชาวอิตาเลียนเนี่ยลูกหนูหรือว่าคนอิตาเอ่อคนที่อยู่อิตาลีเนี่ยเนาะเขาจะ celebrate ก็คือเฉลิมฉลอง นักเรียนพอบอกว่าทุกๆ ปีเห็นไหม every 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 ใช้กับ present simple คนอิตาเลียนหลายคนอันนี้ต้องเติม s ไหมลูก ไม่ต้องเติมเป็น celebrate ธรรมดาได้เลยอ่าในทุกๆ ปีในช่วงท้ายของเดือนอะไรลูก February กุมภาพันธ์ very good เขาบอกว่า the festival dot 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 last ten days เออมีแบบยืดเยื้อถึงกี่วันลูกหนู อ๋อ ถึง สิบ วันเลยด้วยการมีเวลาต่อเนื่องถึง สิบ วันนักเรียน พอเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนพูดความจริงเนาะ พอเป็นพูดความจริงนักเรียนใช้อะไรลูก present simple หรือ present con เก่งมากลูกหนูใช้ present simple tense very good เพราะฉะนั้นข้อเนี้ย อ่าเราลองดูนะ the festival งานกี่งานลูก เออมันคือ festival เดียวนะมันไม่ได้เติม s เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ lasts ที่เติม s not ten days and it's dot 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 be a lot of fun หนู it's อะไร a lot of fun ลูกเป็นความจริงเหมือนกันเห็นไหม พอข้างหน้าเป็น present simple ด้านหลังก็มักจะเป็น present simple ตามกันมา it เราใช้ is am หรือ are ลูกที่เป็น verb to be very good เราใช้ is it is อ่านักเรียนอาจจะออกเสียงว่า it is ก็ได้ แต่ถ้าอยากให้แบบมันดูแบบ natural นะก็เป็น it is อ่า it is fun um it is lots of fun มันแบบสนุกมากเลยอ่ะ สนุกมากเนาะ people dot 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 wear lovely costumes อ่าคนเนี่ยมักจะใส่ชุดที่แบบมาทำให้ลูกหนูแบบ lovely แบบโหดูมีชีวิตชีวาเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร wear ธรรมดาคือไม่ได้กำลังใส่ แต่พูดถึงความจริง พูดถึงแบบว่าสิ่งที่มันเกิดตลอดในทุกๆเนี่ยทุก ๆ ปีที่เขาใส่เนี่ยเนาะคนมักจะใส่ costume ที่มันแบบมีชีวิตชีวา costume ที่ดูเป็นมิตร ก็คือเพื่อมาเฉลิมฉลองงานนี้นี่เองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ wear ธรรมดาได้เลยเพราะ people คนหลายคนคือ plural form ต่อมา dot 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 dance in the street ตอบอะไรลูก อ่าตอบ dance ธรรมดา ถามว่าทำไมถึงตอบ dance ธรรมดาประธานอยู่ไหนอะครู ข้างหน้าไม่เห็นมีประธานเลย หนูเวลาหนูเจอคอมมาจำง่ายๆนะ เวลาเจอคอมมาแล้วไปต่อด้วย verb เลย เราจะใช้ประธานตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเราใช้คำว่า people wear and people dance uh, in the streets and dot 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 go to parties party ตัวนี้แปลว่าอะไรลูกอ๋อไปแบบงานสังสรรค์งานรื่นเริงนะเพราะฉะนั้นข้อ เจ็ด ตอบ go ธรรมดาเหมือนกันเห็นไหมสามข้อนี้ใช้ประธานตัวเดียวกันเลยคือคำว่า people ซึ่งไม่ต้องเติม s ที่คำกริยาเลยจะเป็น wear dance and go อ่า so ดูต่อนะลูกหนูเขาบอกว่า it is it's chilly today วันนี้แบบอากาศมัน chilly คือแบบไหนลูก เออมันเย็นๆนะวันนี้อากาศมันเย็นๆ right now เฮ้ย now right now right away now right now right away คืออะไรลูก present continuous is เราใช้อะไรลูก อ่า it is raining it is raining ฝนเนี่ยมันกำลังตกด้วยนะ Caddy and I Cathy กับ I เนี่ยกำลังทำอะไรลูกหนู sit in a cafe นักเรียนคิดว่าเขาจะ sit ธรรมดาหรือว่ากำลังนั่งอยู่ ฝนกำลังตก แล้วฉันก็กำลังนั่งเนาะอ๋อ Caddy and I เนี่ยพวกเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่ in a cafe we dot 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 wait for a big parade to begin พวกเราเนี่ยกำลังแบบนั่งรอเพื่อที่จะดูขบวนพาเหรดที่มันกำลังจะเริ่มต้น begin คำนี้ก็เหมือนคำว่า start โอเค เพราะฉะนั้น we ในข้อที่ สิบ เราจะตอบอะไรลูก เรารออยู่หรือว่าเรากำลังรออยู่ เรานั่งในคาเรากำลังนั่งในคาเฟ่ฝนกำลังตก เรากำลังนั่งและเรากำลังรอลูกหนู We are waiting we are waiting for the big parade to begin. A girl just behind us เด็กผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยจุดๆๆ sings เออกำลังร้องเพลงหรือเปล่า ถูกต้องเรากำลังนั่งอยู่ไง แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปพร้อม ๆ กัน มีเด็กผู้หญิงที่อยู่หลังเราเนี่ยนะเขากำลัง is singing หนูฮะทำไมถึงใช้ is บอกครูหน่อย เพราะว่า a girl เห็นไหม a นำหน้าของแค่หนึ่งอย่างลูกหนูแล้ว a girl คือผู้หญิงแค่คนเดียว A girl just behind us is singing and her friend dot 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 play the violin อ่านักเรียนเพื่อนกี่คนลูกหนึ่งคนเหมือนกันใช้ is playing the violin. Her voice dot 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 great หนู Her voice dot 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 great. Her voice เสียงของหล่อนเนี่ยกำลังดีหรือว่าเสียงของหล่อนดีเวลาเราพูดเนี่ยอ๋อมันเป็น permanent นะเป็นความจริงเป็นสิ่งถาวรเราใช้ present simple เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ is เพราะว่า her voice เป็น singular form ลูกหนูใช้ is. Her voice เนี่ย great uh, her voice is great เสียงหล่อนเนี่ยดีมากเลยนะ เสียงหล่อนนี่คือเสียงเด็กคนไหน เสียงเด็กผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังฉันไงโหสุดยอดเลย Have to go now. Have to go now อาจจะเป็นรูปย่อของว่า I have to go now เขา omit อ่า pronoun ไว้คือคำว่า I แบบเฮ้ยฉันต้องไปแล้วตอนเนี้ย parade น่าจะมาแล้วเนาะ See you soon, Angie อ่า see you soon นี่คือแบบไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันอ่ะโอเค ตรงนี้ใครถูกหมดยกมือ Very good ถูกกันหมดทุกคนเลยเหรอลูก ดีมากอ่ะเพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนเพลง present simple and present continuous และนักเรียนจะทำถูกแบบวันนี้เลยอ่ะเรามาต่อที่ข้อสุดท้ายลูกหนู What do you and your family usually do in the evening? อ่ะอันนี้คือคำถามแรก ดูคำถามที่สอง What are you and the members of your family doing now? หนูแล้วก็ครอบครัวของหนูเนี่ยนะ สมาชิกในครอบครัวของหนูเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะตอนนี้สองคำถามเขาบอกว่า Write through um, true sentences ให้เขียนประโยคลูกหนูที่เป็นความจริงเนาะ Tell your partner แล้วก็พูดกับเพื่อนของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนต้องจับคู่สองคนแล้วลองดูซิว่าเราจะเขียนยังไงดีอ่ะครูยกตัวอย่างให้ เช่น In the evening, me and my family have dinner together. ตอนเย็นเนี่ยนะ ฉันและครอบครัวของฉันเนี่ยมักจะไปทานอาหารเย็นด้วยกัน After dinner, I usually chat with friends. ฉันก็จะแบบไปคุยแชทกับกับเพื่อนเนาะ or play computer games หรือไม่ก็ไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์ My father usually reads his newspaper and then watches T V. พ่อเนี่ยก็มักจะอ่านหนังสือเนาะหนังสือพิมพ์ แล้วก็หรือไม่ก็แบบทำไงอ่าไปแบบดูทีวี Mom แล้วแม่ของฉันน่ะ takes a dog for a walk จำได้ไหมลูกหนู for a walk อ่าแปลว่าอะไร พาหมาไปเดินเล่นอ่าพาสุนัขไปเดินเล่น and then reads her book โอ้ยแม่ก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันเนาะแบบก็ไปกลับมาอ่านหนังสือต่อ Right now นักเรียนจะสังเกตว่าที่ครูอ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้เป็นคำตอบของข้อแรก คือคุณและครอบครัวของคุณเนี่ยมักจะทำอะไรในช่วงเย็น ส่วนคำตอบข้อ สอง อยู่แค่ สองบรรทัดล่างลูกหนู right now ก็คือตอนเนี้ยนะ ก็คือ now right now right away ไง ใช่ไหม right now เนี่ย I am having อ่ะหรือจะพูดสั้นๆว่า I'm having English lesson ตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะอ๋อนักเรียนกำลังเรียนอยู่ไง Mom and dad แม่แล้วก็พ่อของฉันเนี่ย are both working ตอนนี้พ่อกับแม่ทำอะไรลูกกำลังทำงานอยู่ แต่อยากให้นักเรียนลองเขียนเป็นของตัวเอง แล้วก็ลองเล่าให้เพื่อนฟังเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ครูก็อยากจะฝากเนาะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องของ present simple และ present continuous รวมถึงวิธีการใช้ and don't forget to sing my song อย่าลืมไปร้องเพลงของครูนะลูกหนูตั้งใจแต่งมากๆ ถ้านักเรียนร้องเพลงนี้ได้ นักเรียนก็จะสามารถทำเรื่อง present simple and present continuous ได้ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอไปก่อนแล้วเดี๋ยวฝากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนเรื่องราวทั้งหมดเนาะทบทวนบทเรียนทั้งหมดมาอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education